ใครที่ปลูกมะนาวแล้วเป็นแบบนี้บ้างครับ บ้าใบ มีแต่ใบครับ ไม่ติดดอก ไม่แตกตา ไม่ออกผล ไม่ติดผล ไม่ได้กินมาหลายปี บางคนนะครับ รดน้ำ เช้าเย็น ให้ปุ๋ยก็แล้ว ลิบกิ่ง ลิบก้าน ทำสาวก็แล้ว ไม่ติดตา ไม่ออกดอก ไม่รู้จะทำยังไง ผมมีวิธีครับ ง่ายๆ สำหรับเพื่อนๆ เอาไปทดลองทำกันดูนะครับ รับรองได้ว่าสูตรนี้ ติดตาดอก ติดดอกออกผลแน่นอนครับ ไปดูกันเลย เตรียมน้ำ 5-10 ลิตรนะครับ แล้วก็ขี้เถ้าถ่าน 2-3 กระบวยนะครับ ตัวขี้เถ้านี่มีโพแทสเซียมซิลิก้า ป้องกันมดมอดแมลงได้ดีนะครับ เพลี้ยต่างๆนี่ก็สามารถจัดการได้นะครับ แล้วก็เขานี่ยังสามารถที่จะช่วยเร่งในการเปิดตาดอกด้วยครับ เพราะว่ามีโพแทสเซียมค่อนข้างสูง และอย่างที่2นะครับ อันนี้เลยครับ นี่ ผงชูรส หรือเขาเรียกว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโปรตีนนะครับ แล้วก็มีโพแทสเซียม ช่วยในการเร่งในการขยายตาดอก เปิดตาดอกได้ดีนะครับ ส่วนที่3ก็คือไข่ไก่ครับ เราจะใช้ไข่ไก่ทั้งลูกทั้งเปลือก1ลูกนะครับ ในไข่ไก่นี่มีโปรตีนสูงนะครับ ตัวนี้จะเป็นอาหารให้กับพืชเป็นอย่างดี เราจะใส่ลงไปทั้งเปลือกนะครับ แบบนี้เลย ขยำให้ละเอียด ตัวเปลือกไข่ยังจะสามารถช่วยป้องกันมดได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งมดมอดต่างๆเนี่ย เมื่อเขาสัมผัสกับเปลือกไข่เนี่ย เขาก็จะได้รับบาดเจ็บ แล้วก็จะหนีไปนะครับ ไม่เข้าใกล้บริเวณที่มีเปลือกไข่ อันนี้เป็นข้อดีของเปลือกไข่นะครับ คนครับให้เข้ากันนะครับ ให้เข้ากันแบบนี้เลย เสร็จแล้วเราสามารถ นำส่วนผสมนี้นะครับ ไปราดรด ต้นมะนาว ต้นมะกรูด ต้นพืช ผักทุกชนิดนะครับ รดไปบริเวณโคนต้นของเขาได้เลยนะครับ รอบๆ แบบนี้เลยครับ สัปดาห์ละ1ครั้ง เพียง 2-3 สัปดาห์หลังจากราดรดไปแล้ว มะนาวเราก็จะเริ่ม นะครับ ติดตาดอกนะครับ แล้วก็ติดดอกให้เราเห็น ถ้ารดราดแบบนี้เป็นประจำ จะได้กินมะนาวทั้งปีเลยนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะครับ สูตรนี้ได้ผลครับ ทำง่ายสะดวกของใช้ในครัวเรือนแล้วนี่เอง นะครับ หลังจากผ่านไปนะครับ 1 เดือนเราจะเห็น ผลของมะนาวครับ ติดแล้ว ติดผลแล้วนะครับ ดอกก็ยัง ติด ดอกไม่หยุดนะครับ จะทยอยติดดอก ไปเรื่อยๆ ถ้าเราราดรดสูตรนี้เป็นประจำ เราจะมี มะนาวครับไว้ทานได้ทั้งปีเลยนะครับ นี่ เพื่อนๆ ไม่ต้องห่วงครับ สูตรนี้ ใช้ได้ผลแน่นอนครับ